โยเดว่าสร้างสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม World War Z บนเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อในส่วนของเจ้าตัวแผ่นเกมตัวนี้นะครับกับในส่วนของเจ้าตัวเครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับความแรงจะอยู่ที่ 0.4 teraflop นะท่านผู้ชมนะก็ถือว่าแรงนะครับประมาณหนึ่งนะเกมเนี่ยจะเล่นได้ประมาณ 30-60 fps นะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับซึ่งเกมที่ผมเล่นมันเป็นออกมาด้านนอกแล้วนะ
No, no! We have to hurry!
ไม่
Reloading!
คอปเตอร์มันไปแล้วนะครับคนดู
Alex! Alex!
เก็บของก่อน เอาว่ะมาแล้ว สวย
End of the fence, then left.
เราต้องไปจุดนะกลับไปจุดนี้
Shit! Get together!
ไป
I see them. God, they got slaughtered.
มาที่จุดฮอตกนะครับ
Help! Help me!
ช่วยด้วย
The ice is cracking. We must move fast. Quickly, come with us.
เงยฮอตกนะ
Please,
ครับ
you have to help him. He's gone. Please, come with us.
Give me a second.
ได้โปรดช่วยฉันด้วย
What's in these crates? It's rations. Enough to last us weeks. Shit! We can't leave it here.
ในปืน tier 3นะ tier 3หรือ tier 2วะโอเคของเราเก็บ เต็มแล้วแหละ
What's your name, lady?
Svetlana?
I want you to hide chopper.
ชื่อพาหน้าโอเคอันนี้เรารอก่อนนะครับ
Guys, set up the fences.
เดี๋ยวซอมบี้มันจะมานี่คนดู
Fast!
Why were you flying into Moscow? A rescue. We lost a team near Red Square.
นี่เราอยู่ที่มอสโกนะ
You should not have come. They're gone.
ตัวนู้นมีของอะไรเปล่าวะ คนดู
They sent a distress call an hour ago.
โอ้ปืนตั้งยิงโหดปืนคอปืนครอโอเคมันให้เราทำการ defense ไปให้ได้1 นาทีนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวตั้งปืนคอก่อนเลย ปืนคกปืนคก
We got a mortar over here.
มันจะมาฝั่งไหนเนาะทีนี้ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เข้าเครื่องก่อนเข้าเครื่องประหารก่อน <laughs> เครื่องยิงก่อนเลยตอนนี้ โอเคมาพร้อมยิงแล้วนะเพื่อน อยู่ไหนกันหมดจ๊ะ สุดหล่อ โอ้สว่างไสวซะด้วยนะประเด็น ลิงรอเลยนะครับ อันนี้มันให้เรารอ defense นะ ถ้ามันครบแบบ เวลาเขาเรียกว่าเวลาวาง เฮ้ย หรือว่าผมควรที่จะลงไปเอาของเอาอะไรมาใส่วะ นี่เราเก็บปืน ครกมาแล้วใช่ไหมโอเค กลัวแต่ว่ามันจะให้เอาของมาใส่อะไรพวกนี้ด้วยนะ น่าจะหมดแล้วแหละ นี่เป็นปืนปกติหู อันนี้จะ work กว่าคนดู SMG Primary โอเค tier 3นี่โอเคอยู่นะ ไป มันให้ไป defense นะครับ จากฝั่งไหน
There's a huge swarm coming from the bridge. Be ready!
นี่ยิง นี่ยิง จริงๆถ้าเราควรเล่นกับเพื่อนมากเลยนะเว้ยคนดู ผมบอกเลย ถ้าเล่นกับบอสนี่ไม่น่าไหวนะ เพราะเราจะแบกบอสนะครับ
Down you go,
โคตรเยอะ โอ้โหโหโห
Don't let them get inside!
โห
I thought he'd never go down.
อย่าให้มันเข้าไปไอ้หนุ่ม ฟัน สวยอะปืนโคกอยู่ไหน รอมันมาออนะครับท่านผู้ชมนะรอมันมาออผมจะยิงปืนโคกใส่ มายังมันมายัง มันมาออยิงปืนโคกเลย บึ้มเลย โอ้ยพังแล้วเหรอ เวียนนี้ได้ยิง <laughs> นัดเดียว ยิงไปครับยิงไปครับ ยิงมดไม่สนลูกใครตอนนี้บอกเลย
The helicopter! They're trying to break in!
ฟันเฮ้ยผมจำได้ผมเคยมีประสบการณ์กูว่าแล้ว ฟันหลบออกมาก่อน ผมเคยมีประสบการณ์ด้านนี้ ลำยาก่อนขอลำยาก่อนเพื่อน โอเค
We're trapped out here!
มันจะมาฝั่งไหนอีก
All guns on the ball!
เดี๋ยว โหลดยาโหลดกระสุนก่อน อ้าว
Reloading!
สวยสวยสวย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน
Watch where you're shooting!
Defend Helicopter นะเราต้องปกป้องเฮลิคอปเตอร์นะครับ
End of the line, creep.
ไอ้ตรงนี้มันจะมาตรงนี้เปล่าวะ โอ้โห เสียงมาอย่างไกล
Brace yourselves.
เฮ้ยขึ้น
Screamer down.
เสียงแม่งโคตรน่ากลัวคนดู ลูดเลยครับลูดเลย
Down you go, bitches.
I'm down.
ใครดาววะน่ะ
Hit them harder! They're almost on us!
ยิงนะครับยิงไปก่อน
Give me a second.
สวยเพื่อน โอเค ลูด
Don't stand a chance.
เฮ้ย
They're all over the helicopter. Take them out.
มันจะทำร้ายเฮลิคอปเตอร์เรานะคนดูนะตอนนี้ พยายามอย่าเข้าไปใกล้แล้วฟันนะครับ
Street level by the museum. We see you.
Keep them off the helicopter! Today is a good day.
เฮ้ยจะตาย
I think that's it, boy.
ขอลำยาวหน่อยเถอะเพื่อน
Reloading!
เออ มันตัวอะไรมานักหนาวะ
Some real damage. I've got one on me! Hey, watch your shots! That's it. It's clear.
เดี๋ยว
Rally at the chopper.
ผมไปหาไอ้ยาก่อน นะ
Full of supplies.
มียาทางนี้โอเคนี่ไง
Coming to you.
Svetlana, it's over. Are you okay?
โหลดก่อนอายุโอเคโอเคก็เฮียแล้วไอ้สัส
Yes. I'm alive.
Creep spot! Get the supplies and head to the church.
อ้า ว ผ่านไหม
Sveta, you'll come with us.
I need to find our team.
ผมว่าน่าจะผ่าน
Red Square is no man's land.
นะครับอันนี้
We'd never make it. There is a chance. I cannot leave them to die. Father, you're a good man, but you're an
น่าจะผ่านแหละนะครับ
idiot. And you're a smart man, but you're lost.
โอเคเฮ้ยโอ้โหผ่านเฉยว่าด่านนี้โหหลังจากที่เล่นมาตั้งนานนะฮะท่านผู้ชมนะ ว้าว โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันครับในส่วนของเจ้าตัวWorld War Z นะท่านผู้ชมนะใน World War Z บนเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite นะท่านผู้ชมนะยังไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะเอ้ยไม่ใช่ไม่ไปโหลดไปซื้อนะครับมาได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะไปซื้อกันมาได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เตือนกันพี่โก้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคอตรึงเคอตรึง